ไม่แยกเป็น3-2หรอ
ไม่เนี่ยมึงนั่งติดกันเป็นแถวอย่างนี้เลยเป็นแถวยาวไปเลยถือปืนถือปืน
ไปซิตี้มาดิ
ถือปืนถือปืนถือปืนมานั่งมานั่ง
พี่คิดมาแล้วพี่คิดนั่งนี่นั่งนี่ ถือปืนถือปืน
เออมานั่งมานั่ง รอ
ว่ามาเอ
ฟังเสียง
กูว่ามันออกมาป่าละโดนหัวกูก่อน
เฮ้ยมาแล้ว
มามา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ยิงเอา
ไม่ตายก็พิการ
<laughs>
Mission success.
ไปบีว่า
All right, let's move out.
ตรงไหนตรงไหนหลุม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 
บีว่า เออลุมลุม
หลุมหลุมหลุม
ผมบอกให้ว่ามาบี
นี่
เนี่ยเล่นกันเหมือนตอนนั้นเลยสัตว์
เออ
เล่นอะไรเล่นเดี๋ยวคน
5-1
5 คน5-1มันมีเด็กเปรี้ยว5-1
ค่ะ
เออวันเป็นเด็กอยากโดน5-1
นะ เออ
มันจะมาเปล่าวะ เฮ้ยออกไม่ได้เฮ้ยให้กูออกด้วย
หลายเราออกมาได้เลย
กระดูกหาพงอะ ไม่ชูไม่มีกิ๊กทู
เฮ้ย
มายังมายัง
ไปเด้ง
มายัง
ยัง
ดักพ่อมึงไอ้เหี้ยตกใจหมด
ไปมา
ยัง
Mission success.
บีตรง ไหน
All right, let's move out.
อ๋อเอ้ย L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  เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ในห้องไหนนะ
ห้องเต็ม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 
อ๋อ
รอฟังเสียง
นี่ก๊อต ก๊อตเงยหน้ามาก๊อต
เจมันเห็นไอ้สัตว์มันเห็นตีนลงมา
เท่
มันเห็นตีนไอ้เจ ขอยิงมันดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูโดนปาดอ่ะเอ้ากูโดนมีดปาด
Mission success.
ไอ้เจตายคนเดียวเลย สัตว์
Okay, let's go.
เอเอ้ยไอ้กลาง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 
ทำไมกูโดนมีดปาด
ดี
ทำไมกูโดนมีดปาด
กลาง
กูไม่ กูตายห่าอยู่คนเดียว
ไข่มันทิ้งปืนไว้น่ะ
<laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงมึงได้คิวไปแล้วนี่ไง คิวไปแล้วนี่ไง
ลมควันได้สัตว์ลมควันลมควัน เฮ้ยใครมีควันก็โยนให้มันเลยไอ้เหี้ยระเบิดไอ้สัตว์กูรู้ระเบิดไม่เป็นระเบิด เหี้ยลมควันไอ้สัตว์มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ว้าว
โอ้ย
ข้างหลัง เจ็ดแม่เจ็ดแม่มึงวิ่งไปไหนกูก็ตาย กูออกแม่งเลย
อยู่ไหนวะ
ชอบ กูอยู่ตรงไหนกูโดนฟันหัวตาย
เอ้าอยู่ไหนวะ แม่เยเคยิงไม่ทันกูหรอก เฮ้ยอยู่กลางอยู่กลาง
เฮ้ยมีคนยิงว่ะ
เนี่ย ตายห่าแล้วคนตาย
ยิงว่ะ
Blue team win.
ไหน
ไม่มีใครตายเพื่อนกูเลยเหรอ
เจอเซอร์ไพรส์ไอ้สัตว์
กูเซอร์ไพรส์กว่าอีกแม่งวิ่งมาเหลาหัวกูอะ
ใครเขาดูอะไรวะน่ะ
มันไม่โดนแย่จุงโอ้เข้าหัวกูเต็มๆเลย
พี่เจมมาเร็วอยู่ห้อง8เซิร์ฟ2